น้องแบ๊วสวัสดีค่ะ สวัสดีทีเด็ดศึก PPTV เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะวันเสาร์ที่ 24 เดือน 5 2568 นะคะ สนับสนุนโดยพักยก 24 หรือพักยก PK 24 จบครบเครื่องเรื่องมวย มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคงจริงใจ 100%น้องแบ๊วการันตี สนับสนุนรายการมากว่า 3 ปีนี้นะคะ ก็สนใจสมัครเป็นสมาชิกหรือมาร่วมเชียร์มวยด้วยกันก็ add ID ไลน์มา @py24 @py24 พักยก 24 พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ ก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึก PPTV เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 ณ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 PPTV 36 และไพทีวีนะ เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะ คู่ที่ 1 แสนเอกสอราชภูมิเจอกับยอดสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบล 111 ปอนด์นะ คู่นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะแสนเอกเพิ่งไปชกช่อง 7 มานะ และคู่ 2ศิลราชสจเล็กเมืองนนท์เจอกับแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สพิกัดชก 107 ปอนด์และคู่ 3 รองคู่เอกพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์เจอกับ F35 หรือฟีโนราชานนท์พิกัดชก 122 ปอนด์และคู่ 4 คู่เอกของรายการเป็นการรีแมตช์กันอีกครั้ง ระหว่างฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวเจอกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะพิกัดชก 119 ปอนด์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆจากเพจ บริษัทเกียรติเพชรและขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะ คู่หนึ่งนะคะ แสนเอกสอราชภูมิเจอกับยอดสยาม น้ำดื่ม T2A Water อุบลนะคะมวยคู่นี้นะแสนเอกเพิ่งไปชกช่อง 7 มานะหนูคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้ยังไม่รู้ว่าใครนะหนูก็จะเล่าไปตามข้อมูลไปคร่าวๆนะแล้วค่อยมาพูดคู่นี้ใหม่วันชอบหลังช่างวันเช้าวันเสาร์นะคะ ก็สำหรับแสนเอกนะตอนแรกก็เป็นมวยรายการนี้แหละ ทีนี้เขาเอาไปเสียบแทนคู่หนึ่งกับก้องสนั่นที่ช่องเจ็ดสีสู้กันบู๊ดุดันดีมากๆนะคะ แต่เจ้าแสนเอกเขาเป็นฝ่ายแพ้นะเป็นนักชกอายุ 21 ปีนะส่วนสูงมาได้ 170 เซนเป็นมวยอุบลนะคะก็ตอนแรกขึ้นรายการนี้อยู่ น้ำหนักไปปล่อย 52 กิโลนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่าบู๊ดุดันไปแข็งแกร่งแข็งแรง น่าจะมีคนมาแทนนะคะสามฟอร์มล่าสุดที่เขาไปชกมาล่าสุดเมื่อวันก่อนนะ ก็แพ้คะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพที่มวยไทยเจ็ดสีเป็นมวยรอบเป็นมวยแทนนะ ก่อนไปชกช่องเจ็ดสีเขาก็แพ้คะแนนแสงตะวันสอพงมรที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็แพ้คะแนนอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซ มวยรอบ ชกอะไรนะ มวยตัวสำรองชกคู่ 5 คู่ 6 เขาก็แพ้นะ ฟอร์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เขาชกในพิกัด ประมาณ 110 112 นะคะ ก็น่าจะมีคนมาเสียบแทนนะคะส่วนเจ้ายอดสยามก็น่าจะเป็นมวยเสียบ เป็นมวยตั้งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าขึ้นรายการอยู่แล้วอายุ 19 ปีห่างเวทีไปกว่า 4 เดือน 1 วันเป็นมวยซ้ายมวยบู๊เดินเปิดเดินทำนะก็บู๊ดุดันกล้าแลกกล้าสวนนะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะน็อกยก3นักรบจิ๋วที่มวยไทยเจ็ดสีมา แล้วก็มาชนะเพชรบ้านไผ่นะที่ศึกมวยไทยสัญจรที่บุรีรัมย์นะคะมวยดีวิถีถิ่นไทยและล่าสุดนะมาชนะน็อกยก2วินโทจงเจริญมวยไทยคู่นี้นะเดี๋ยวหนูมาพูดให้ฟังใหม่นะรอดูว่าเขาจะเอาใครมาเสียบแทนเจ้า แสนเอกนะคะก็ข้ามไปก่อนค่ะคู่2นะคะศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์เจอกับแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สพิกัดชกวันนี้107 ปอนด์นะคู่นี้นะเคยแพ้ชนะกันมานะเจ้าศิลาราชเคยแพ้น็อกมานะคะวันนี้มาเจอกันในพิกัด107 ปอนด์นะมุมแดงเจ้าศิลาราชนะอายุ16 ปีเจอกับมวย รุ่นพี่ก็มองว่ารุ่นเราคราวเดียวกัน17 ปีนะเจ้าแสงทองน้อยนะช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงนะคะลุ่มๆดอนๆนะช่วงนี้นะส่วนศิลาราชนะสูง165 เซนเตี้ยสั้นกว่ากัน5 เซนนะเจ้าแสงทองน้อยสูงกว่านะ170 เซนนะมุมแดงเป็นมวยศรีสะเกษเจอกับมวยบุรีรัมย์นะใกล้ๆกันนะคะก็เป็นมวยอีสานการผ่านมวยนะมุมแดงดูเป็นรองนะ30 ครั้งแต่เก๋าเหลือเกินนะคะส่วนเจ้าแสงทองน้อยก็60 ครั้งนะเป็นมวยเข่าอาชีพครบเครื่องนะเจ้า แสงทองน้อยนะยืนมวยสวยนะรูปร่างชกสูงยาวดีนะหลังๆฟอร์ม drop ลงนะ มุมแดงนะเจ้าศิลาราชเคยแพ้น็อกมาเป็นมวยซ้ายนะคะ ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์น้ำหนักไปปล่อย50 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง103ไม่เกิน110 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งนะเจ้าขวัญนาทีมวยไทยนะหรือเพชรเกษมซุปเปอร์บอยนะคนคนเดียวกันนะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะน็อกยก3มัดฉานุสอสุพัทโทมาแล้วก็มาชนะคะแนนพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่แล้วก็ เคยชนะน็อกยก4โอเล่ฟอร์มปัจจุบันเขา ถือว่าดีนะสดเหลือเกินนะส่วนเจ้าแสงทองน้อยฟอร์มปัจจุบันลุ่มๆดอนๆนะส่วนใหญ่จะแพ้น็อกนะคะ ก็หลังจากก่อนที่จะแพ้น็อกมาชกช่อง7 สีนะก็เอาชนะ น็อกมวยลูกครึ่งเกาหลีอะ ฟอร์มกำลังดีนะก็มาสะดุดพ่ายน็อกแล้วก็พ่ายมาติดๆกันนะวันนี้ก็ มองไปว่าเขาจะมาเกิดนะเคยชนะน็อกก็จะชนะน็อกเหมือนเดิมนะหนูก็มองว่า น่าจะหมดเวลาฟอร์ม drop แล้วนะเพราะเขาแพ้น็อกติดๆกันมาแล้ววันนี้นะเคยชนะน็อกกันมาก็จะชนะเหมือนเดิมค่ะฟันธง คู่3รองคู่เอกนะพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์เจอกับ F35 หรือเจ้าฟีโน่ราชานนท์นะคะพิกัดชกคู่นี้122 ปอนด์นะคะมุมแดงวันนี้ก็เป็นเจ้าพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะช่วงนี้หายไปจาก เวทีนะคะมวยตู้น่าจะไปชกที่สมุยนะคะก็เป็นนักชกอายุ21 ปีนะ ก็ส่วนใหญ่จะชกทางสมุยนะคะห่างเวทีไปกว่า1 เดือน 8 วันก็ถือว่ารายการต่อเนื่องนะคะส่วนสูงวัดได้170 เซนเป็นมวยจากอ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะการผ่านมวยกว่า60 ครั้งเป็นมวยขวามวยเตะเข่าในเหนียวหนุบหนับนะคะก็วงในดีนะก็ซ้อมที่สภูมิพัฒน์นครศรีธรรมราช น้ำหนักไปปล่อย57 กิโลนะเดี๋ยวนี้เพิ่มเวทมาชกแล้วนะจากหลังจากที่ สิ้นสุดมวยรอบเนาะเขาเคยอยู่มวยรอบปีที่เจ้าก้องภพได้แชมป์นะ ช่วงนั้นนะก็เจอแต่มวยแข็งๆแก่งแพ้น็อกติดกันนะพอหลังจาก สิ้นสุดมวยรอบมาเขาก็มาชกอาชีพนะก็ชนะ5ไฟต์6ไฟต์รวดนะคะแต่เหมือนมวยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนดันมวยอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับดวงไม่ดีเหมือนคนอื่นพอจะเกิดหน่อยก็เอามวยกระดูกมวยแข็งมาใส่มันก็เลยลุ่มๆดอนๆไม่ไปไหนเร็วสักทีนะคะแต่เขาก็ชนะน็อกมวยแก่งๆมวยกระดูกมาให้เห็นอยู่ 2-3 ไฟต์นะคะหลังจากจบม
สู้กันใหม่ครับ ขยับเดินต่อ เตฟานออกมาถอยเปิดโอกาสให้พรพิทักษ์เดินเข้าหาครับ
วยรอบปูเสือนี่ 5-6 ไฟต์นี่ไร้พ่ายนะคะถ้าหนูไม่พูดถึงก็คงไม่มีใครพูดถึงนะเพราะว่า
ขยับเข้าไปเตะซ้ายครับ ถีบมาเตะขวาครับแม่ถีบหลุดครับของเตฟาน
ก็อยู่ที่วาสนานักมวยนะคนปั้นคนดันนะคะ
โดดลงแล้ว ครับโอ้โห
ก็ไม่เหมือนกับที่เขามาสู้กับเจ้าเวนอมนะคะเขาสามารถเสมอเวนอมได้ถือว่าเก่งนะอย่างเวนอมพ่ายติดๆมาเขาก็ยังได้ชกเวทีเจ็ดสีติดต่อกันรวดเดียวนะแพ้ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะเพราะว่าลูกพี่ดีนะเขาเรียกว่าวาสนานักมวยต่างกันนะส่วนเจ้าพร
หล่นเลยครับ โอ้โห
พิทักษ์ดีพอจะเกิดหน่อยนะพอชนะน็อกหน่อยฟอร์มกำลังสวยหน่อยก็เอามวยกระดูกมาใส่มันก็เลยลุ่มๆดอนๆไปในทิศทางที่บางคนไม่ได้ดูน้องนะก็จะมองว่าน้องไม่เก่งคนไหนติดตามน้องก็จะมองว่าน้องเก่งนะคะก็ตามนี้ค่ะมาดูข้อมูลต่อ ก็เขาสามารถ เจอเวนอมติดๆกันได้ถึง2ไฟต์นะไฟต์แรก มองไปทางที่โอกาสชูให้ชนะก็ได้ให้เสมอแล้วมาอีกไฟต์หนึ่งนะมาตัดสินกันก็พ่าย ปลายๆนิดหน่อยนะพ่ายเหลี่ยมเจ้าเวนอมก็แพ้ไปนะเจอกัน2ไฟต์ติดๆกันนะคะก็ถ้าไม่เก่งก็คงเจอเวนอมไม่ได้นะคะมวยนะคะก็เล่าไปตามเชิงนะคะ ก็ซ้อมที่ส.ภูมิพัฒน์นะคะน้ำหนักปล่อย57กิโลนะน้องก็เพิ่มเวทมาจาก112ปอนด์ขึ้นมาเรื่อยๆนะหลังๆไปเจอมวยฝรั่งนะคะก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดหนักแรงขวางหน้าแทงเหลี่ยมเชิงดีเขาในเหนียวหนึบหนับนะคะก็มีวินาทีทองให้เต็งบ่อยๆนะก็มีช่วงหนึ่งที่ชกมวยรอบ8เข้าไปถึงรอบ8ตัวสุดท้ายนะก็ความมั่นใจไม่ค่อยมีนะคะก็ โซเชียลยุคนั้นนะก็เล่นตั้งพอมีชื่อน้องขึ้นรายการก็ เล่นน็อกไว้ก่อนเล่นน็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกนักมวยเขาตื่นเต้นใช่ไหมมันก็ยิ่งกลัวถูกน็อกยิ่งน็อกนะคะ ก็เล่าไปขำๆสนุกสนานนะก็ให้เครดิตน้องด้วยนะมุมดีเขาก็มีมุมเก่งเขาก็มีนะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพอจะเกิดก็ไปเจอดิโอ นาต้าของสอเดชพันธ์นะวันนั้นก็ยังไม่ทันได้เข้ามวยอะไรเลยนะน้องลืมเกงท้องนะก็แพ้พ่ายไปนะจุกนะคะวันนั้นนะแล้วก็ไปชกที่ทางสมุยนะคะก็ได้ข่าวว่าไปเจอฝรั่งตัวเบอเริ่มเลยไปชก147ปอนด์นะจาก มวยชก118 120ปอนด์เองนะไปเจอ ไซส์ฝรั่งมันจะไปสู้ได้เหรอก็แพ้ไปนะก็ไม่ว่าน้องนะไซส์แบบนี้นะหนูมองไม่เสียของนะ147ปอนด์อะที่ไปสู้กับฝรั่งล่าสุดนะคะก็มาเจอกับปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกเพชรบัญชามวยไทยนะก็แพ้คะแนนไปนะแพ้ปานเพชรไปนะคะ126ปอนด์วันนี้กลับมาชก122ปอนด์เวทเก่งของเขานะก็เจอกับเจ้าฟีโน่นะรุ่นราวคราวเดียวกัน คู่ชกวันนี้นะมุมน้ำเงินนะก็ฟีโน่ชอเกตวินาชื่อเดิมนะวันนี้สวมชื่อใหม่มาเป็น F35 นะคะก็ห่างเวทีไปกว่า2เดือนกับ5วันนะ ก็เป็นมวยที่โดนแล้วหล่นง่ายเหมือนกันทั้งคู่นะคะ หนูก็เคยชมนะว่าเด็กคนนี้นะคะเขาสมองมวย IQ มวยเหลี่ยม IQ มวยไวเวลาที่เขาชกกับมวยรุ่นเดียวกันเขาจะเก่งนะคะแต่เวลาโดนหนักๆไม่ได้นะก็หล่นร่วง ก็ตามฟอร์มเดี๋ยวเล่าไปตามฟอร์มเลยนะคะการผ่านมวยกว่า60ครั้งสูง171เซนนะเตี้ยสั้นกว่ากัน1เซนนะคะก็มองว่าหุ่นเหมือนกันนะคะรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นน้องเจ้าฟีโน่เป็นน้องนะ18ปีนะคะ เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงเจอกับมวยใต้นะคะเป็นมวยขวามวยฝีมือเจอกับมวยซ้ายนะคะวันนี้ซ้ายครบเครื่องมวยเข่านะหนูมองว่าหลังๆมาเจ้า พรพิทักษ์นะ จากมวยเข่าอาชีพกลายเป็นมวยครบเครื่องมวยซ้ายแบบหนักแรงมวยเตะก็ดูครบเครื่องหลากหลายขึ้นเยอะนะคะก็แล้วแต่สไตล์เขานะคะน้ำหนักไปปล่อยของมุมน้ำเงิน61กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง121ไม่เกิน134ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่ง122ปอนด์ เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักศอกแรงรวดเร็ว IQ มวยดีแต่เวลาโดนก็หล่นเร็วเหมือนกันนะคะวันนี้ชกกับมวยวัยรุ่น ด้วยกันนะเขาจะมักจะเก่งกับมวยวัยรุ่นด้วยกันนะแต่เวลาเจอมวยเก่าๆแล้วใจเหมือนใจเขาข่มว่าเขาโดนไม่ได้เขาจะแพ้แน่เลยพอโดนนิดหน่อยเขาก็ทิ้งตัวนะคะก็เล่าไปตามฟอร์มนะไม่ได้ว่าเล่าไปแบบมั่วซั่วนะตามที่เห็นนะแต่จริงๆเขาเป็นมวย IQ ดีนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของฟีโน่นะเคยแพ้น็อกยก3เทพคามินธนพลรีสอร์ทนะที่มวยไทยพลังใหม่นะ116ปอนด์แล้วมาชก117ปอนด์ก็มาแพ้คะแนนมนัสตอย้ำสวนนะโดนสู้เข่านะโดนแล้วก็หล่นถูกนับแล้ว ก็ยังดีที่ยืนครบ5ยกแล้วก็ล่าสุดนะมาแพ้น็อกยก3ยอดโอทีสอบุญมิริที่ศึกเจ้ามวยไทยนะคะ ก็3ไฟพ่าย2ชนะพ่ายน็อก2พ่ายคะแนน1นะ ก่อนที่เขาจะพ่ายเขาก็มาชนะคะแนนซันวิโอตอย้ำสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคู่นี้นะคะก็เป็นมวยวัยรุ่นโดนแล้วหล่นเหมือนกันนะแต่ความครบเครื่องผมมองไปที่เจ้าพรพิทักษ์นะคะก็แล้วแต่ชอบเลยหนูชอบไปที่พรพิทักษ์สอภูมิพัฒน์ค่ะ ก็คนนึงก็ชกที่ศึกพลังใหม่บ่อยๆอีกคนนึงก็ชกศึกเกียรติเพชรนะจากที่เขาเจอเบอร์มวยมานะเขาสามารถติด8ตัวสุดท้ายในฝูงเสือ8ตัวสู้เวนอมได้ถึง 2-3 ไฟนี่มีราคาเสมอแล้วก็หลายๆคนนะ ที่เขาสามารถเอาชนะน็อกได้นะคะ ก็มองว่าส่วนใหญ่ฟอร์มที่เขาแพ้มามักจะเจอมวยแข็งกว่าแกร่งกว่าหน้าสีเสื้อหน้าเสือ ใหญ่กว่านะจะให้เขาแพ้นะเขาก็มีวินาทีทองบ่อยๆอย่างเช่นเอาชนะน็อกเจ้าเทพนาคากับเจ้าสเตฟานได้ค่ะ
ต้องติดให้ถึงตัวครับตั้งศอกโอ้โหย่อเล็กน้อยครับมาเอาอีกแล้วดอก2ดอก3ดอก4เอาโอ้โห5 6โอ้โห
โอ้ฟันอย่างเดียว
จบแล้วครับ
ของสเตฟาน
แน่นอนโอ้
โดดลงเข้าหมัดซ้ายครับโอ้โห หล่นเลยครับ
สเตฟานครับเป็นพระเอกมาแทบจะ
คู่ที่ 4 นะฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวเจอกับยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยนะเป็นคู่เอกของรายการนะคะก็พิกัดชกวันนี้ 119 ปอนด์นะสำหรับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะคะที่เวทีเจ็ดสีแล้วก็ เป็นรุ่นเดียวกันกับมวยเสือ ตัวที่ 23 นะคะก็ฉลามเงินนะคะก็ตกรอบ 8 คนมั้ง ส่วนยอดนาทีนะก็ได้ที่ 2 ของแชมป์ปูนเสือนะคะเคยเจอกันมานอกรอบกับมวยรอบปูนเสือนะคะไฟนี้นะที่หนูเอามาให้ดูก็สู้กันได้ดีนะคะทีต่อทีทีต่อทีมองว่าออกใครก็ได้นะเบียดเบียดนะแต่สีเสื้อและเสือของเจ้าฉลามเงินน่าจะดีกว่าวันนั้นเขาก็เลยชูให้ฉลามเงินนะคะวันนี้นะมาเจอกันในนอกรอบอีกทีนะในศึก PPTV เกียรติเพชรฉลามเงินอยู่ในมุมแดงนะคะก็3ฟอร์มล่าสุดก็เท่าที่ดูตั้งแต่จบมวยรอบปูเสือมารู้สึกว่าเขาจะเกิดนะคะเขาจะโชว์ฟอร์มไว้ดีนะเอาตามข้อมูลนะเคยแพ้นิติกร JP Power ที่ศึกท่อน้ำไทย113 ปอนด์มาเมื่อเดือน 12 ปี 67 แล้วมาชกเดือน 2 ปี 68 113.7 ปอนด์มาแพ้น็อกยก 1 1 ธรณีนะคะที่ศึกท่อน้ำไทยและล่าสุดนะเดือน 4 ปี 68 119 ปอนด์มาชนะคะแนนฟ้ามงคลสอโชคมีชัยที่ศึกสอเดชะพันธ์นะคะ ก็3ฟอร์มเขาก็ขึ้นชั้นมานะมาเจอ หลังจากที่ ก็เพิ่มชั้นอะถ้าเท่าที่เปรียบเทียบมาเวลาที่เขาเพิ่มชั้นมาเจอนิติกรมาเจอหนึ่งธรณีนะเขายังไม่ชนะมวยที่แบบ เป็นรุ่นพี่เขานะคะก็มาดูประวัติอีกสักนิดนะคะมุมมองเดี๋ยวหนูสรุปให้ฟังตอนท้ายๆนะเป็นนักชกอายุ 18 ปีนะคะเวทีกว่า 22 วันส่วนสูงว่าได้ 171 เซนนะคะตั้งแต่จบมวยรอบมารู้สึกว่าน้องจะดังกว่าตอนชกมวยรอบนะรู้สึกว่าขึ้นชั้นมาตามศึกอื่นๆมานะคะก็เป็นมวยจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาการผ่านมวยกว่า 40 ครั้งเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง ก็ซ้อมที่สสันเพชรจังหวัดสงขลาน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 56 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 114 ไม่เกิน 123 ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทเก่งนะเจ้าฉลามเงินสิงห์มาวินหรือฉลามเงิน ศิษย์ฉลามขาวนะเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือคล่องครบเครื่องเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาต่อยแรงบู๊ดุดันวงในคว้าคอแล้วก็ปั้มตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงแฝดน้องฉลามทองนะเคยเจอกันมาแล้วนะคะในนอกรอบของมวยรอบปูเสือแต่บนเวทีเจ็ดสีแพ้กันไม่ขาดนะแพ้ชนะกันไม่ขาดนะก็เจ้าฉลามเงินได้เป็นฝ่ายชูมือนะวันนั้นมองว่าชูใครก็ได้นะ ส่วนน้ำเงินนะก็เป็นมวยแชมป์ปูเสือได้ที่2ยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยยิมนะ3ฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะก็ลุ่มๆดอนๆไปในทิศทางที่ดีนะหนูมองว่าเขาแพ้ไม่เคยขาดนะคะโชว์ฟอร์มไว้ล่าสุด ชนะมวยรุ่นพี่นะคะวัดเก่าได้ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะชนะน็อกยก5ไปนะเลือดอาบเวทีเลยนะไฟนี้ที่ขึ้นชั้นมาก็เป็นไฟที่เขาโชว์ผลงานไว้ได้สวยมากๆนะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาชอบไปแพ้ เวที PPTV เนี่ยศึกที่เขามาสู้เนี่ยเบียดเสียดสูสีหน่อยนะเป็นต้องแพ้นะไฟล่าสุดเป็นมวยแทนนะก็ไปเป็นมวยแทนไปสู้กับกลยุทธ์สวนน้ำทานคีรีนะคะก็แพ้ไปปลายไปนะก็ ไปชกศึกนี้ที่ไรนะรู้สึกว่าฟอร์มไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่หนูก็มองว่าไม่เสียของนะมาย้อนฟอร์มนะเป็นนักชกรุ่นน้องนะวันนี้17ปีนะคะส่วนสูงวัดได้168เซนเตี้ยกว่ากัน3เซนนะเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองสุโขทัยก็การผ่านมวยกว่า50ครั้งเป็นมวยฝีมือคล่องครบเครื่องเขาไม่เคยแพ้มวยดุนะคะไม่เคยแพ้มวยดุและก็ไม่เคยแพ้น็อกนะซ้อมที่ประดุงชัยมวยไทยยิมจังหวัดพิษณุโลกมีแชมป์ปูนเสือ ที่2ถือไว้นะคะน้ำหนักปล่อยๆ54กิโลเวทที่ชกเก่ง112ไม่เกิน119ปอนด์วันนี้ก็มองว่าชกในเวทเก่งเพิ่มเวทขึ้นมาชกนะคะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องตีนหน้าดีหลักเหลี่ยม IQ ดีนะลูกชายโกแลตบรรจงยิมนะคะก็เท่าที่ดูนะคะ ฟอร์ม ถ้าเกิดฟอร์มลุ่มๆดอนๆไปในทิศทางที่ดีไม่เคยแพ้มวยดุ สำหรับมวยคู่นี้นะตามมุมมองหนูนะคะถ้าสู้กันเวทีเจ็ดสีก็อาจจะไม่มองมุมนี้นะแต่วันนี้มาสู้กันในศึก PPTV นะขนาดชกที่ช่องเจ็ดสีเบียดเสียดสูสีกันนะคะสีเสื้อหน้าเสือฉลามเงินยังพาเข้าวินนะคะแล้วมาชกศึกนี้นะมันอยู่ที่ว่าเซียนจะเอาใครนะคะก็ถ้า พูดกันตามที่เห็นนะเซียนเขาก็ต้องเอาฉลามเงินนะโอกาสที่ฉลามเงินจะชนะสูงนะแต่หนูก็จะเอามุมมองของหนูส่วนตัวนะมวยคู่นี้เคย เจอเคยอยู่ในอะไรนะเขาเรียกว่าปีเดียวกันเสือปีเดียวกันนะถึงจะไม่เคยเจอกันในรอบมวยรอบปูนเสือแต่มาเจอกันนอกรอบที่เวทีเจ็ดสีใช่ไหมหนูก็จะตัดสินใจเอา ที่เขาแข่งกันในมวยเสือนะว่าฉลามเงินเคยแพ้ใครแล้วก็ ใครเคยแพ้ยอดนาที คนที่นักสู้ที่เคยสู้กับสองคนนี้ก็น่าจะเป็นโชคพิชิตนะหนูจะเอาไฟนี้มาเปรียบเทียบนะคะ ตามมุมมองหนูนะคะถ้าเอา โชคพิชิตตั้งนะคะแล้วเอาสองคนนี้มาเทียบกันนะคะอย่างฉลามเงินแพ้เจ้าโชคพิชิตนะ เห็นไหมแล้วเจ้าโชคพิชิตแพ้เจ้า ยอดนาทีแบบ เวลาออกหมัดนะยอดนาทีเขามีเบสิกในการหลบหมัดดีนะส่วนฉลามเงินนะหนูมองว่าเวลาเขาหลบหมัดเขาหลบไม่ดีเขาชอบหล่นชอบร่วงเวลาที่ถูกสวนมาด้วยหมัดเขามักจะหล่นเองนะคะได้คนละแบบฉลามเงินนะถ้าเล่นวงในนะ เจ้ายอดนาทีอาจจะพ่ายแต่ถ้าบวกกันเป็นมวยครบเครื่องทั้งคู่ถ้าในเกมนะมาบวกกันหลบหมัดสับศอกออกแข้งนี่โต้ได้ดีแต่ถ้ามาบวกหมัดกันโอกาสที่ฉลามเงินจะแพ้ก็มี ก็เลยมองไปแบบนี้นะชอบไปที่ยอดนาทีค่ะถ้าบวกหมัดกันโอกาสหล่นร่วงยอดนาทีไม่แพ้อยู่แล้วฟันธงก็เป็นมุมมองนะคะก็ มองไปในทิศทางฝีมืออาวุธมวยนะคะรู้กินกันนะแต่ส่วนใหญ่นะโอกาสที่ฉลามเงินจะได้เป็นฝ่ายชนะก็สูงนะเพราะว่าศึกนี้เซียนนะเอาใครมักจะชนะนะคะ มวยเคยสู้กันมาแล้วเบียดกันมานะคะชูใครก็ได้แบบสูสีนะคะก็ เดาเอาเลยค่ะหนูก็มองว่าถ้าฉลามเงินมาวงในดีก็โอกาสชนะสูงถ้าเปรียบเทียบกับฝีมือนะ ส่วนยอดนาทีถ้ามาบวกหมัดสับศอกนะ ความครบเครื่องก็มองว่ายอดนาทีไม่แพ้มวยดุไม่เคยแพ้น็อกนะคะคู่นี้ชอบที่ยอดนาทีชอบมากๆค่ะ